คลิปนี้นะครับ คุณจะเห็นผมไม่ใช่แค่รีวิวโดรน มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้น อยากขอบคุณ DJI มากที่ให้สิ่งสิ่งนี้มา DJI Mavic สี่ Pro อยากจะโยนโดรนที่เคยมีมาทิ้งไม่หมดเลย ดูกล่องนะฮะ ดูข้างหลัง โอ้โห อยู่นี่นะฮะ เป็นกระเป๋า มีความคล้ายๆเดิม ต้องขอบอกก่อนว่านี่ดูที่ข้างหลัง มันใหญ่จนแบบมีที่สอดไว้กระเป๋าลากเลย ไปเร็วๆดีกว่า อยู่นี่แล้วนะครับ มีความลึกลับมากดูดิหล่อมาก นี่คือโดรนที่ผมรักที่สุดในชีวิต DJI Mavic 4 Pro ตัวนี้เปิดให้ดูก่อน วิธีเปิดมันนะทีละปลด นี่ฮะ ใหญ่ทีเดียว ว้าวมันไม่ใช่โดรนแล้วอ่ะ ผมรู้สึกมันเป็นกล้อง Hasselblad ที่บินได้ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ โอ้มันคือ flying Hasselblad you are ดูดิ ดูเลนส์มันดิ เนี่ย แล้วเป็นโดรนตัวแรกนะครับ ที่มี โอ้โห เปิดให้ดู เฮ้ย หน้าหมาพันธุ์อะไรที่เป็นอย่างเงี้ยดูดิ เฮ้ย ดูดิ มีหูยาวๆด้วย <laughs> ตา จมูก หูหมา คือโดรนเนี่ยค่อนข้างใหญ่ อยากจะโยนโดรนที่เคยมีมาทิ้งไม่หมดเลย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เพราะโดรนที่มีมาของ DJI เนี่ย โอ้โอ้ครับพี่ครับพี่ เปิดปุ๊บติดเลย ผมก็ activate เรียบร้อยนะครับ ขอใบอนุญาตเรียบร้อย ขอทุกอย่างครบ ค่อนข้างใหญ่มาก เวลากาง แต่นี่ถ้าปิดใช้ได้เกี้ยงนะ ก่อนหน้านี้โดรนที่ผมเรียกว่าเป็น my favorite เลยตัวที่ชอบที่สุดคือ Air สาม เอส นะฮะ ตอนแรกผมชอบตัวนี้มากนะ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ แต่ดูดิ ดูไซส์ของมันขนาดสองอัน พวกกลางมาก็ไม่ต่างกันมากให้ดูข้างๆฮะ คือ DJI เขาทำไซส์ได้ดีมากนะ ที่บอกไงเอาไปทิ้งทั้งหมดไม่ได้ เพราะ Neo ก็แค่นี้เล็กๆ เห็นไหมฮะ พกพา DJI Mavic 4 Pro ตัวนี้ผมตื่นเต้น และเป็นครั้งแรกที่พอรู้สเปคมาเนี่ย เอาไปพูดต่อ เล่าให้ฟังสเปคเนี้ยมันคือสุดยอดมาก แน่นอนครับ ตัวนี้ไม่ได้เหมาะทุกคนนะ แต่ถ้าจะซื้อแนะนำเลย Creator Combo ผมชอบ DJI ตรงที่ว่าตัวนี้มันมี built-in ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์มาด้วยครับ เดี๋ยวนี้ product ไหนไม่มี memory built-in ผมจะแบบฮะใน เอส ดี card วะต้องไปหาซื้อ คือตัวนี้ผมตื่นเต้นจริงนะ ที่ใช้มาแป๊บหนึ่งเนี่ยภาพสวยๆเต็มเลย นี่ฮะก็ไปคือบาบาบีชหัวหิน สวยมาก
สมแล้วนะครับที่เป็นโรงแรม ห้า ดาว
ดูสิ facility สระน้ำห้องนอนที่ผมอยู่เหงามากนะฮะ นอนคนเดียวห้องเบ้อเร่อเลย ที่ผมนอนห้องนี้นะ ก็สวยงามจริง
ห้องที่บาบาบีชนะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทครับ location ตรงนี้ดีมากสำหรับโรงแรม ห้า ดาวเนี่ย ราคานี้ผมว่าไม่แพงเลย
กลับมาต่อนิดนึง ผมตื่นเต้นอันเนี้ยสุดเหมือนกัน DJI RC Pro ทู ตัวเนี้ยมันควบคุมได้หลายแบบนะครับ แต่ตัวที่ท็อปที่สุดที่ไม่เคยมีมาก่อนคือตัวนี้ แค่เห็นแค่นี้ผมก็บ้าละ ดูตรงนี้นะ พับเก็บเนี่ยมันหักมาด้วยเห็นไหมหักล้มไปด้วย ปกติอันนี้ก็ยังถอดออกได้นะครับ สมัยก่อนคือต้องถอดออกตลอด ถ้าเกิดต้องการเรียบๆ อันนี้คือกดจอปุ๊บมันลงไป อันนี้คือ key feature ที่ผมเห็น เสียงมันน่ารักไหม นี่ฮะเสาง่ายๆเลยด้านนี้เลยครับเพราะต้องดันลงแบบนี้นะ ด้านหลังก็มีปุ่มสองปุ่มเพิ่มเข้ามา ด้านหน้าเนี่ยให้ดูว่า กดได้หมุนได้ซ้ายขวา อันนี้เป็นเหมือนจอยสติ๊กเล็กๆอีกอันหนึ่งเหมือนกล้อง Canon เลยที่มันมีปุ่มเงี้ยแล้วก็กดตรงกลางได้ แล้วผมชอบมากไอ้หมุนๆเนี่ยเวลาถ่ายคุณสามารถปรับ shutter speed exposure ตรงนี้เลยไอ้วิวเนี่ยควบคุมง่ายมากเห็นปะกดลงไปมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนเห็นปะปรับ exposure เนี่ยปรับตรงนั้นง่ายๆ เป็น auto ก็มีแต่การที่มันควบคุมได้แบบนี้คุณผู้ชมครับ มันมาถึงจุดที่เหมือนเอากล้อง Hasselblad เอาไปบินเล่นแล้วอะเนี่ยผมถ่ายเล่นเมื่อกี้ฮะจอมันใหญ่มากไม่ใช่แค่นั้นอยู่ข้างหลังมันดีไซน์พวกนี้นะมันออกแบบมาอย่างนี้หมุนได้ครับ เพื่อ support vertical shooting โคตรว้าวอ่ะ ตอนแรกจอเนี้ยปิดยังไงวะ มันเอาปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้แหละครับ และที่ตูดนะครับ ก็ให้มาพร้อม เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ซี นะฮะ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card จอ touch screen ที่ลื่นมาก เป็น mini แอล อี ดี เจ็ด นิ้วนะครับ ใหญ่กว่า iPhone ไหม ความยาวพอๆกับ iPhone นะครับ แต่ความสูงอะสูงกว่า จอมันสามารถปรับสว่างมากๆได้ อย่างนี้แหละอย่างมือถือเห็นไหมความสว่างแรงสุดก็ สองพัน nit และต่อไมค์ได้ ในนี้มันมี built in mic เพื่อที่เราจะแบบนั่งอธิบายนั่งพูดไปด้วย หรือเก็บบรรยากาศ ambient รอบๆ ตอนบินโดรนแบตชาร์จเต็มได้ สี่ ชั่วโมง มี storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีพวก support third party app ได้ อย่างกับแท็บเล็ต เฮ้ย มี Firefox พี่ผมตอบเมลเพื่อนแป๊บนึง ไม่ใช่อย่างนั้น ชอบมากนะ ติดใจมากเลย อาร์ ซี Pro สอง อ่ะ จับสบายนะฮะ ดูความลื่น เนี่ยเช็คช็อตที่ถ่ายไปปุ๊บ แต่เปิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงแอบร้อนที่ตูดนิดนึงนะฮะ ฟีเจอร์เยอะมากเลยผมก็ทนไม่ไหวแล้วไปบินเล่นก่อน ไปกองถ่ายมาแวบนึง โดรนตัวนี้มันมีฟีเจอร์ว้าวกับโคตรว้าว อันนี้คือโคตรว้าวอันแรกของผม การที่เป็นหัวกลมๆแบบเนี้ยทำไมกูนี่มันแบบนี้ ครั้งแรกเลยใน Mavic Series เลยนะฮะ มันคือ สามร้อยหกสิบ Gimbal Rotation of Roll Axis มันหมุนได้รอบเลยอะหมุนแบบนี้ได้ ทิวได้ เจ็ดสิบ องศานะครับ แต่หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา การที่มันหมุนได้อย่างเงี้ยมันสามารถทำให้คุณถ่ายแนวตั้งในนอนได้เร็วมาก Support True Vertical Mavic เองเมื่อก่อนเนี่ยมันจะถ่ายแนวตั้งไม่ได้ รุ่นเล็กๆที่ผมเจอมันก็หมุนแค่นี้หมุนง่ายๆ มันไม่ต้องใช้ mechanic อะไรมาก แต่พอ สาม อันเนี่ยโอ้โหมันเรื่องใหญ่ว่ะดีใจเลยออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เป็นทรงแบบนี้ไงหมุนจออันนี้มันก็หมุนตามมือนี้จับจอนะหมุนจึ๊ด กลับมา อยากจะบอกเขาว่าสุดบาทาแล้วกัน กลับมาเรื่องเลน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 เลนตัวบนเนี่ย มันคือ ยี่สิบแปดมิลลิเมตร Four Thirds CMOS Hasselblad Camera ถ่ายได้ หก เค หกสิบ frame per second เอช ดี อาร์ Video
ได้ประมาณ สิบหก stop dynamic range
คอนเทนต์ แปด เค ยังไม่ค่อยมีความต้องการไง ปกติเขาจะถ่าย แปด เค แล้วมา crop เอาใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณถ่าย หก เค ซึ่งผมชอบมากกว่า แปด เค ขนาดไฟล์มันเล็กกว่าเยอะ แต่ตัวซ้ายล่างเนี่ย มันคือ เจ็ดสิบมิลลิเมตร medium tele camera ฮะ ซึ่งเมื่อก่อนข้อจำกัดของโดรนก็คืออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบ กว่านี่แหละ ถ้าคุณอยากได้แคบกว่านี้ก็ไป digital zoom หรือไปซูมในโพสเอาทีหลัง แต่ตอนนี้ไอตัวที่ผมกรี๊ดที่สุดเลยนะ ขอโทษทีที่แบบอินกับ Product เยอะมาก ไอตัวเนี้ยก่อนที่ได้ของมาผมนั่งฝันถึงตัวนี้มากอยากลองมากคือไอตัวเลนส์ที่สามของมันคือตัวนี้ เลนส์ข้างล่างกลมๆตัวเนี้ยมันคือเลนส์หนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตร tele camera ฮะหนึ่งหกแปด tele Camera เกือบ สองร้อย ว่านะเถอะเลนส์ซูมอะถ้าใครใช้เลนส์ซูมจะรู้ว่าเชี่ยเราเจอนางแบบเราถ่าย เจ็ดสิบ ครึ่งตัว แล้วอยากจะแบบเลนส์ tele แคบๆ หรือเวลาคุณบินโดรนเนี้ยเราไม่อยากยิงเข้าไปใกล้ๆ เราใช้ตัวนี้ซูมเข้าไป แล้วไม่ใช่แค่นั้นมันก็จะมีดิจิตอลซูมไปได้อีก แต่ด้วยตัวเลนส์ของมันได้ ร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรนี่คือว้าวมากนะ มันเขียนว่าคูณ หก เลยถ้าดูในจอเนี่ยมันมีที่ไหนนี่กล้อง สาม ตัวใช่ไหมเซนเซอร์ไม่เท่ากันเลนส์ wide เขาเนี่ย Four Thirds CMOS Hasselblad Camera คือเลนส์ เจ็ดสิบมิลลิเมตรเนี่ยมันเป็น หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดสาม นิ้ว แต่เลนส์ หนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรเนี่ยมันเป็นเซนเซอร์อันใหม่เลยนะ หนึ่ง ต่อ หนึ่งจุดห้า นิ้ว CMOS sensor เลนส์ซูมทั้งคู่จะ เอฟ สองจุดแปด High Resolution ต้องจำนิดนึงคือเลนส์ Hasselblad ข้างบนเนี่ยจะถ่ายภาพนิ่งเลือกได้ระหว่าง ร้อย กับ ยี่สิบห้า ถ้าเป็นตัวเนี้ยสี่สิบแปด ล้านหรือ สิบสอง ล้าน แต่ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยเลนส์ซูมเนี่ยจะเลือกได้ ห้าสิบ ล้านกับ สิบสองจุดห้า Dynamic Range เนี่ยแต่ละเลนส์เนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันนะ
ตัวบนสุดนะครับได้ประมาณ สิบหก stop dynamic range
ตัวเนี้ยสิบสี่ stop ตัวนี้ได้ สิบสาม stop ถ้าเป็น slow motion นะฮะ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ สองตัวนี้เลย ตัวนี้จะได้ โฟร์ เค ร้อย เฟรม มันไม่เคยมีมาก่อนไงสำหรับผมมันว้าวมากไม่อยากจะพูดสเปคเยอะนะ แต่เนี้ยผมตื่นเต้นกับสเปคไง ก็ทำให้ดูด้วยนะฮะก็ไปบาบาบีชไปออกกองมา ก็ไปบินเล่นในกองผมเอง พอมันมีเลนส์ซูมแล้วอะเลนส์ซูมนะในตลาดขายเลนส์ทั้งหลายเนี่ย คนที่ซื้อเลนส์ซูมทำไม ถ้าไม่ได้แอบไปถ่ายสาว หรือไปถ่ายกีฬาหรืออะไรพวกนี้ใช่ไหมเขาถ่ายนกครับ แล้วก็ Active Track สามหกศูนย์เนี่ยจับพวกรถได้เก่ง แม้จะระยะไกลๆห่างกัน สองร้อย เมตรเนี่ยมันก็จับได้
นี่คือแบบว่าจับดีมากนะฮะใต้ต้นมงใต้ต้นไม้นี่ไม่หลุดเลย เหนียวหนึบจับแน่นกว่าที่เคยมีมาเลยครับ
และที่ต้องบอกว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่ตัวแรกที่มี LiDAR Air สาม เอส ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกที่มี LiDAR นะ ไอตัวนั้น LiDAR อยู่บนหัว อันนี้ LiDAR อยู่ข้างหน้า เห็นไหมฮะ ที่แขนขวามี LiDAR ใส่ LiDAR ให้พี่ทีนึง นี่มี LiDAR ที่แขนขวาแบบนี้พอมันมี LiDAR เนี่ย เหมือนที่ผมเคยรีวิวไปกับไอตัว Air สาม เอส ไอ Low Light Environment Sensing เนี่ย จะเห็นว่าข้างหน้าไม่มีกล้อง แต่ตัวเนี้ยมันมีเซ็นเซอร์ หก Low Light Vision Sensor ครับ เซ็นเซอร์อยู่ที่ตูด สาม กับข้างบน สาม มันเป็น Fish Eye Sensor ครับ มันรวมๆกัน มันเป็นรูปวงกลมของการแบบ protection ไง เปรียบเทียบกับ Air สาม เอส เนี่ยเขาบอกเซ็นเซอร์ตัวเนี้ย resolution มันดีขึ้น สี่ เท่าเลย Dynamic Range ก็จะดีขึ้น และ Dynamic Range มันเกี่ยวอะไรกันวะกับไอ้กล้องเซ็นเซอร์เนี่ย มันเห็น detail เยอะขึ้นไง คือถ้าเราเปิด Omnidirectional เนี่ย มันโอกาสที่จะตกหรือชนเนี่ยยากมาก ไม่ใช่ไม่มีนะครับ นอกจากไปเจออะไรที่มัน detect ไม่ได้ เส้นลวดหรือกิ่งไม้ที่มันบางมากๆ แต่ถ้าบินทั่วไปโอกาสตกแทบไม่มีเลย การที่มันมี LiDAR ตรงเนี้ยเวลา pitch black มืดสนิทเขาบินโดรนกันวะนี่ครับโดรนเขาไม่บินตอนกลางคืนครับเมืองไทยก็บินไม่ได้นะ ถ้าไม่ขออนุญาตโอเค แต่คือในบางกรณีที่คุณต้องบินมืดๆแหละที่ไหนก็ตามเนี่ยมันไม่เกิดอุบัติเหตุไง เพราะมันสามารถมองเห็นครับเขาเรียกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง Lux Nightscape Omnidirectional Optical Sensing มันคือสวรรค์ของคนที่ชอบถ่าย low light ถ้าคุณบินอยู่ต่างจังหวัดทะเลอยู่ที่สวยๆ คุณอยากถ่ายกลางคืนตัวนี้ไม่กลัว ปกติ Omnidirectional เนี่ยกลางคืนมันจะแย่ไงตัวนี้มันมี LiDAR ยิงไปก่อน แล้วมันก็สามารถที่จะแบบทำให้กลางคืนก็ปลอดภัย บินในร่มก็ปลอดภัย นี่ครับ อย่าบินในบ้านนะ แต่ผมให้ดูว่าสมมติผมมีบ้านสวยๆเนี่ยก็ใช้โดรนถ่ายได้ครับ มันก็สามารถที่จะ take off หรือกลับบ้านได้ return home โดยที่ไม่ต้องพึ่ง จี พี เอส เพราะมี LiDAR ไง ปกติมันต้องตาม จี พี เอส บ้านอยู่ไหนครับ จี พี เอส มันก็สามารถ return home ได้เวลาที่สัญญาณดาวเทียมมันหายไป ซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะ แต่มันก็ protect ไว้เต็มที่ครับทุกแบบ ไม่อยากจะพูดสเปคเยอะแต่มันไม่เล่าไม่ได้ เพราะคนจะตัดสินใจซื้อเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรใหม่ เพราะตัวเนี้ยมันใหม่มาก ไปดูผู้หญิงใส่บิกินี่ relax ที่บาบาบีชหน่อย โทษทีครับ เป็นผมเอง ไม่มีไปคนเดียว ไม่มีใครไปด้วยงอนนะ โดรนตัวนี้บินได้เท่าไหร่พี่ก็ชั่วโมงหนึ่งอยู่บ้า ไม่มีอ่ะ ตัวนี้เกือบแล้วครับ เก้าสิบห้า วัตต์ hour แบตเตอรี่ บินได้ ห้าสิบเอ็ด นาที ตามที่เขาเคลมไว้นะ เกือบชั่วโมงอ่ะ บินได้ สี่สิบเอ็ด กิโลเลย อีกนิดก็บางแสนแล้วพี่ เป็นครั้งแรกที่ผมพูดอย่างนี้ได้นะครับสามก้อนถึงพัทยานั่งรถไปแล้วก็บินโดรนไปด้วยนะ สุดยอดมากอันเนี้ยร้อยยี่สิบ โลได้อะฮะ และไม่ใช่แค่นั้น Ultra Long Distance โอ สี่ Video Transmission ด้วย สัญญาณภาพได้ สามสิบ กิโล ถึงอย่างนี้จริงเหรอวะ ยังไม่ได้ลองไม่กล้าฮะ ใจไม่ถึงพอ เวลาไม่ค่อยเห็นโดรนก็เสียวละ แต่มันทำได้ Video Transmission ของเขาก็เป็นแบบ สิบ บิต end to end เลย ผมก็ชอบในการที่แบบกางแขนโดรนมาก็ติดเลย ครับพี่ครับพี่ เนี่ยสกรีนไม่ใช้ปุ๊บ sleep mode เก็บง่ายๆ มี charging station สามก้อนนะฮะ ก็ชาร์จพร้อมกันได้ เป็นครั้งแรกที่เขาให้อะแดปเตอร์ตัวนี้มาไงตัวเนี้ยดูแมนยูลิเวอร์พูลเก้าสิบ นาทีจบปุ๊บ แบตเต็ม สาม ก้อนเลย จากศูนย์นะ ไม่เคยมีมาก่อนนะฮะ มันต้องใช้พลังชาร์จ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ไงมันเลยต้องให้มาด้วย แล้วใช้ซี้ซั้วไม่ได้นะฮะ ต้องใช้ของเขาตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi หก ต้องการส่งเข้ามือถือนะฮะ ก็โคตรเร็วมาก เพราะไฟล์มันใหญ่ขึ้นไง ผมก็ถ่าย หกเค ตลอด ถ้าใครเห็น YouTube อยู่นะมันอาจจะไม่ได้ หกเค ชัดเจน มันโดน compress ด้วย ตอนตัดต่อโดน edit เสร็จก็โดนเบาลงไปอีก ภาพที่เห็นทั้งหมดมัน drop กว่าความเป็นจริงนิดนึง เพราะ YouTube แล้วผมต้อง compress ไม่ให้มันไฟล์มันใหญ่เกินไป นี่แหละครับ มันก็มีอะไรชอบหลายอย่างนะ ผมก็ไปบินเล่นมาเยอะมากเลย แต่สุดท้ายเนี่ยโดรน DJI อะจอยสติ๊กมันเยอะมาก บางครั้งก็สับสนและวุ่นวายมาก บางรุ่นก็ใช้ย้อนหลังได้ บางรุ่นก็ใช้ต้องบังคับใช้แต่รุ่นนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องจำเยอะครับ ตัวนี้เป็น flagship DJI Mavic 4 Pro ตัวเนี้ยสามารถใช้กับ DJI RC Pro สอง เป็น flagship remote controller ที่ผมว่าเจ๋งที่สุดตัวหนึ่งที่มันออกแบบได้ดีมาก แนวตั้ง แนวนอน และที่ผมชอบที่สุดคือดูนะ พับเก็บเนี่ยมันหักมาด้วยเห็นไหมหักล้มไปด้วย นอนไปเลยพี่ นอนไปเลยลูกนอนไปเลยนอนไปเลยนอนไปเลย สุดยอด รู้ไหมว่าตัวเองว่าหล่อรู้ครับ รู้ไหมว่าตัวเองเท่รู้ครับ รู้ไหมว่าตัวเองสุด รู้ครับ รู้ไหมว่าตัวเองคือสุดยอดของโดรน yes I know <laughs> ซื้อแนะนำ Creator Combo มันเจ๋งมากครับ เพราะในเซตเนี้ยมันมีกระเป๋าให้ มีใบพัดให้ สี่ เซตเลย Charging Hub มาแล้วก็แบตได้ สาม ตัว มีสายเคเบิลอย่างดี โคตรพรีเมียม และไม่ใช่แค่นั้นเขามีอันนี้ให้ด้วย สองร้อยสี่สิบ วัตต์ charger โอ้แม่เจ้า เพราะไอ้โดรนตัวนี้มันสามารถชาร์จเร็วได้ สาย เอ ซี ทั่วไปก็มีให้ทุกแบบเลย ได้ของเยอะมากนะ ชุดนี้แพงหน่อย ราคาเท่านี้ครับ ราคาสูงแต่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ DJI Mavic 4 Pro มันเป็นนิยามคำใหม่ของ flagship drone มันไม่เหมือนโดรนแล้วอะผมรู้สึกมันเป็นกล้องถ่ายรูปที่บินได้ ไอเลนส์ซูม หนึ่งร้อยหกสิบแปดมิลลิเมตรเนี่ย มันเปลี่ยนทุกอย่างเลย ถ่ายได้ หกเค ภาพนิ่ง resolution สูง Flight time คือ amazing remote control ตัวใหม่ ไม่ผิดหวังไม่เสียใจ ขอบคุณ DJI มากเลย ให้ใครไปเที่ยวอย่างผมเนี่ยอย่างผมไปบาบาบีชมาอย่างนี้นะ ก็ฟินมากได้footage ต่างๆ บินในร่มก็ปลอดภัยสถานที่สวยๆ ที่คุณจะไปไหนเนี่ย ตัวนี้คือไม่ใหญ่อย่างที่คิด ไม่หนักอย่างที่คิด พกพาได้ ให้คะแนนนึงดีกว่า ให้ดีไซน์แบบ แปดจุดห้า เต็ม สิบ แต่ฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ให้มากล้องเนี่ยเอาไป เก้าจุดห้า เลย ไอ้พวกเซนเซอร์ต่างๆไลดง LiDAR เนี่ยเอาไปแบบ เก้าจุดห้า เลย จอยสติ๊กนี่ผมอยากให้ สิบ เต็มมากเลยแต่นะ ไปสัก เก้าจุดแปด ก็ได้ ให้มี room for improvement หน่อย แบตเตอรี่ทุกอย่างมัน perfect มาก มันเป็นโดรนที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ของผมอะตอนนี้นะ มีประมาณนี้เลยแค่นี้แหละ เยอะละ เป็นโดรนที่ผมตื่นเต้นที่สุดจาก DJI ตื่นเต้นทุกตัวเพราะของมันใหม่ แต่ตัวนี้ตื่นเต้นที่สุดในรอบหลาย ๆ ปีเลย ตื่นเต้นในเชิงไหน ในเชิง production ครับ ภาพคุณจะได้มา มันเป็นโดรนใช้งานครับ ใช้งานแล้วสวยมาก ต้องขออนุญาตถูกต้องด้วยนะ ไปละ นี่แหละ flagship drone ที่คุณเอื้อมถึง DJI Mavic 4 Pro the best flagship drone ที่คุณสามารถบินไปกับมันได้ครับ
ผมดูคุณต้องดู subscribe subscribe subscribe.
จะเชื่อไหมถ้าผมบอกว่าคลิปนี้ถ่ายโดย Mavic สี่ Pro เฮ้ย <laughs>